ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับไอ้เชียงครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวต่อภาษีนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปที่ขนส่งเลยนะครับผม เราก็จะมาต่อผ่านแอปกันนะครับ วันนี้ ก็ขั้นตอนแรกเราต้องนำรถไปตรวจที่ต.ร.อ.ก่อนนะครับผม ก็เป็นต.ร.อ.ของเอกชนอะไรก็ได้นะครับ ที่ เขาจะออนไลน์ไปที่ขนส่งเลยครับ คือพอเราตรวจเสร็จนะครับ เราก็จะได้สลิปที่ตรวจต.ร.อ.นะครับผมก็คือ มันจะออนไลน์เข้าระบบในแอปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตัวพรบนะครับ ขั้นตอนแรก ต้องซื้อพรบนะครับ หรือว่าพรบเก่าก็ได้ครับผม ที่ยังไม่หมดอายุนะครับผมถ้าหมดอายุก็ต้องซื้อใหม่นะครับผม อันนี้เราก็กรอกเลขที่รหัสลงไปนะ อันนี้ก็ขอเบอร์ไว้หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอกรอกเสร็จแล้วเราก็เลือกวันที่เลยนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ เราก็อันเมื่อกี้มันมี เลือกรับกับตู้คีออสตู้คีออสมันก็จะมีจุดตามต.ร.อ.ที่ตรวจสภาพรถหรือว่าที่ขนส่งนะครับ หรือว่าเลือกรับเป็นไปรษณีย์นะครับ อันนี้ผมเลือกรับเป็นไปรษณีย์ เราก็กรอกที่อยู่บ้านเรานะครับผม ลงไปนะครับ ก็เขาก็จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ประมาณ 5วันทำการนะครับผม โอเค เราก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ ให้ถูกต้องนะครับผม โอเค พอกรอกเสร็จแล้วนี่ มันจะโชว์ว่าเราต้องเสียภาษีกี่บาทนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ QR ชำระเงินหรือว่า SCB Easy นะครับ อันนี้ก็ใช้ SCB Easy หรือ QR นี้ผมใช้ QR นะครับ QR ก็มันจะได้เป็น QR code มา แล้วเสร็จแล้วเรา Copy นะครับ แล้วเราไปในแอปได้เลยนะครับ พอเข้าแอปเนี่ยอันนี้ SCB มันจะลิงก์เลย แต่ถ้าแอปนะครับ เราเอา QR ตัวเนี้ยเราเปิดในแอปแล้วก็เลือกที่ รูปไอสแกนนะครับ แล้วเลือกไปที่รูปภาพนะครับ โอเคนะสิ้นสุดการทำรายการจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ ค่าต่อภาษี ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ก็เป็นไงล่ะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ